สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยเนาะฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมารวมนะคะ ในคลิปเดียวกันสำหรับท่านไหนที่มารับชมใหม่เนาะดูดูแอดไปก่อนก็ได้ค่อยตามนะคะ เป็นสูตรการคำนวณนะสูตรการสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปนะคะ ผลสรุปในชุดนี้นะคะสำหรับ แนวทางที่แอดให้ไปแอดให้เด่นที่หนึ่ง หก เจ็ดนะคะ วิ่งรูดไปที่หนึ่งเนาะ แล้วก็แอดก็จะเน้นให้หกคู่นะคะ ตัวที่แอดเน้นให้หกคู่ อ่านในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ สอง เจ็ด สี่ ล่าง หก แปด นะคะ บนแอดหลุดไปนะ ล่างเด่นหกมานะคะ สำหรับในรอบพิเศษนะคะสำหรับในรอบพิเศษก็ อ่า เจ็ด เก้า หก นะคะ ล่างหนึ่ง สาม เด่นหกมาเด่นเจ็ดมามาหลักร้อยนะคะ ล่างหนึ่ง สาม เด่นที่หนึ่งมาวิ่งรูดที่หนึ่ง หนึ่ง สาม ตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับในรอบนี้ สำหรับในรอบปกตินะห้า สี่ ห้าล่างศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นี่จะตามหลอกหลอนทุกวันเลยเนาะพี่ๆจ๋า สองวันติดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์มา ข้างบนวันนี้มาล่าง อย่าบอกเด้อว่ามืออื่นใหญ่มาหนีเนาะพี่น้อง หลอกหลอนอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ อ่ะในรอบนี้แอดหลุดไป นะคะในรอบ วี ไอ พี สอง สี่ หนึ่งล่างสอง ห้านะคะวิ่งรูดที่หนึ่งดู หนึ่ง สี่แอดไม่ได้เน้นเนาะถ้าแอดให้ไปหกคู่ก็แสดงว่าเป็นตัวที่แอดเน้นก็ยินดีกับท่านที่ รูดหนึ่งนะคะรูดหนึ่งถึงอ่า วี ไอ พี เลยเนาะ อ่ะตามกันต่อนะคะพี่ๆจ๋ากับแนวทาง ฮานอยนะคะ ชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะแต่ละคนแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันนะคะให้พี่ๆนำไปพิจารณาดู แอดไม่รู้ล่วงหน้านะว่าจะมาตัวไหนนะคะอันนี้คำนวณได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ พิจารณาดูแล้วกันนะคะ อ่ะมาดูกันสำหรับตัวเด่นของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อ่ะรัฐบาลไทยเสร็จแล้วแอดลงให้แล้วนะคะในกลุ่มนะใครสนใจก็ รับได้เลยนะคะ อ่าของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะตัวเด่นแอดให้เด่นไปที่สอง สี่แล้วก็เก้านะคะ สายวิ่งสายรูดนะแอดให้รูดไปที่สี่นะคะพี่พี่จ๋ารูดไปที่สี่สำหรับสี่ที่แอดให้ไปนะคะก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองนะคะ สี่สาม สี่ห้าระวังมาแล้วมาอีกได้นะคะ คำนวณออกมาก็มีนะ แล้วก็ สี่เก้า นะคะตัวที่แอดเน้นหกคู่ก็จะประมาณนี้นะพี่ๆจ๋าหากชอบชุดนี้ตามชุดนี้นะหรือจะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบทั้งสองสูตรนะคะอ่ะจดไว้แคปไว้เดี๋ยวแอดจะไปสูตรมัดรวมนะคะที่เป็นตารางตัวเด่นเนาะให้ตารางไว้ด้วยเผื่อพี่ๆอยากจะจับสามตัวในนั้นนะคะวันนี้สามตัวแอดก็มานะ สามตัวของแอดมาในรอบพิเศษนะคะเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะ สำหรับสามตัวในกลุ่มมานะคะ อยู่ใส่ละเนาะบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวนะ อ่ะสามตัว สามตัวมาในโต๊ดเนาะสามตัวมาในโต๊ดนะคะในรอบพิเศษ อ่ะใครสนใจก็ในกลุ่มได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ชุดต่อมานะคะชุดต่อมาแต่แนวทางเลขทูปวันนี้ไปเข้าในรอบเฉพาะกิจนะคะ อ่ะวันนี้ไปเข้ารอบเฉพาะกิจแนวทางเลขทูป มาตามกันต่อกับสูตรมัดรวมเดี๋ยวเราจะดูผลสรุปไปทีละชุดนะคะแล้วก็ ดูตัวใหม่ไปด้วยกันนะคะ สรุปเข้าก็ให้ดูหลุดก็ให้ดูนะคะต้องดูไปด้วยกัน เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนะคะอ่ะมาดูผล ผลในรอบนี้นะคะผลในชุดนี้นะคะแอดให้เด่นที่หนึ่งกับเจ็ดไป ในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะสองเจ็ดสี่ล่างหกแปดนะคะอันนี้แอดหลุดไปเนาะเด่นที่เจ็ดมาตารางตัวเด่นก็ไม่มานะคะ หกแปดนะคะไปเข้าตารางตัวเด่นกับแนวทางเลขทูปในกลุ่มนะคะ อันนี้คือเข้าตารางนะ ในรอบพิเศษนะคะเจ็ดเก้าหกนะคะเจ็ดมาเก้ามาตารางมาสามตัวนะคะ ดูเจ็ดเก้าแอดไปออกข้างหน้านะคะมาเก้าหกอ่ะเก้าหกยังมาอยู่ ในชุดกันนะคะ ส่วนล่างหนึ่งสามนะพี่พี่จ๋าหนึ่งสามเด่นหนึ่งมาหนึ่งสามมาตรงๆตารางตัวเด่นก็มานะคะพิเศษนี้มาบนล่างเลย ในรอบปกตินะคะห้าสี่ห้าล่างศูนย์ศูนย์นะคะอันนี้แอดหลุดไป ศูนย์ศูนย์นี่ตามมาตลอดเลย รอบ วี ไอ พี สองสี่หนึ่ง นะคะเด่นที่หนึ่งมาแต่หนึ่งสี่ไม่มีล่างสองห้าก็หลุดไปนะคะให้สองหกก็มาสองห้าพี่น้องจ๋าตัวที่แอดจับคู่มาแค่หน่อยเดียวนะคะก็คือรอบพิเศษละบนล่างเลยนะคะ อ่ะตามกันต่อนะคะพี่ๆจ๋ากับแนวทาง สูตรมันรวมนะคะแนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยนะเพราะว่าสี่หน่อยนะคะ อ่าวันนี้ชุดสายวิ่งสายรูดแอดก็มาพลาดเฉพาะ ในรอบสุดท้ายเอ๊ะรอบสุดท้ายนี้ก็มานะมาตัวเน้นเดี๋ยวแอดให้ดู รอบสุดท้าย อ่าแอดจะพลาดในรอบ แอดจะพลาดในรอบปกตินะคะ เพราะว่าในรอบปกติเราออกห้าสี่ห้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์เนาะในรอบ วี ไอ พี นี้สองสี่หนึ่งล่างสองห้าเน้นไปที่หนึ่งมานะคะรอบเฉพาะกิจก็มา พิเศษก็มาพลาดหน่อยเดียวนะคะสำหรับแนวทาง อ่าสายวิ่งสายรูดแยกหน่อยนะคะ ตามกันต่อกับตารางตัวเด่นของเราเดี๋ยวเดี๋ยวแอดปรับกล้องก่อนกล้องก็ไม่ค่อยชัดพี่น้องจ๋า โทรศัพท์ก็ห่างแล้วมา สำหรับตารางตัวเด่นนะคะแอดให้เด่นไปที่สอง สี่แล้วก็เก้านะคะเก้าหรือหก ห้า เจ็ด สามนะคะ ตัวเด่นนะตัวเด่นแอดให้เด่นไปที่สี่แล้วก็เก้านะคะสำหรับแนวทางของวันนี้เด่นสี่เด่นเก้าอ่าสี่ สี่ตัวที่แอดจับคัดให้ก็คือสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามระวังสี่เก้าเก้าสี่เขาจะมาประกบคู่กันนะ ส่วนเก้านะคะเก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะอ้าวสำหรับชุดกันในวันนี้ ชุดกันในวันนี้แอดให้กันไปที่สองหก สองเจ็ดนะคะ หกสาม แล้วก็แปดเจ็ด ใครไม่ชอบจับในตารางนะคะสายเบิ้ลสายเบิ้ลวันนี้มีมาอีกสองคู่พี่น้องจ๋า เขียนให้เลยแล้วกันนะคะเพราะว่าชอบไม่เหมือนกันเนาะใครชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านแล้วกันนะคะ สายเบิ้ลให้ไปที่สามสามแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวแอดแอดเน้นแอดจะเน้นไปที่หกคู่นะคะ เด่นสี่นะพี่พี่จ๋าเด่นสี่ สี่สอง สี่สาม ส่วนเด่นเก้านะคะแอดให้ไปที่เก้าห้าแล้วก็เก้าแปดนะตัวที่แอดเน้นส่วนชุดกันนะคะชุดกันแอดเน้นไปที่สองหกแล้วก็สองเจ็ด ตามกันต่อนะคะ อ่ะจดไว้แคปไว้ มีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ